สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุคนนะครับ ที่นี่ลูกพี่ให้มาเก็บขอบ slope นะพี่น้องเนาะ มาดึงงานเก็บขอบ slope นะครับเพราะว่า ตอนนี้ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนนะครับ แล้วค่อนข้างงานก็ ค่อนข้างจะทำจะลำบากนิดหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ เพราะมันเข้าหน้าฝนแล้วพี่น้อง งานลูกพี่ก็เร่งนะครับ งานลูกพี่ก็ฟ้าวนะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้อง เราก็เลย นี่เป็นงานเหลือแต่งานเก็บนะพี่น้องเนาะเออดึง slope นะครับที่ดึงคร่าวๆกันไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บกันแล้วครับ วันนี้หกล้อแล่นมาได้นะครับ ฝนมันตก เมื่อคืนนี่โอ้พี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งขนาดนะครับ ทำงานก็ค่อนข้างที่ยาก จะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ วันเสาร์นี้ได้ลงแต่เช้าแต่เช้าเลยพี่น้อง เพราะว่า ทำโอทีนะครับ งานงานงานเฝ้านะครับ เฝ้าน้ำไม่อย่างครับเฝ้าน้ำฟ้าน้ำฝนครับ เพราะว่างบก็เอ็ดมาเป็นเดือนเดือนกว่านะครับ งานนี้ก็เป็นเดือนกว่าเลยพี่น้องเนาะ แล้วมันเป็นงานเก็บนะครับ ค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึงนะครับเรือจะดึง slope นะครับครบ slope ขอบบอนะพี่น้องเนาะ นี่ครับเรือ slope ขอบบอนะครับ อยู่ที่สองสามสั้นหมดเลยพี่น้องเออ บรรยากาศนะครับหน้างานนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ หน้างานเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเนาะครับ ช่วงนี้ฤดูกาลนะครับฤดูกาลหน้าฝนนะครับ ทำงานอยู่ใส่กันลำบากพี่น้องเอ้ย ถ้าเราอยู่บริษัทจะดีอย่างหนึงนะครับเพราะว่างานฝนตกฟ้าลงนี่ก็เฮ็ดได้อยู่ตลอดนะพี่น้องเนาะ ถึงแม้จะฝนจะตกฟ้าจะลงก็เฮ็ดได้นะครับ ก็หยุดไปนะครับ แต่เนี่ยเราต้องรีบต้องฟ้าวนะครับในเมื่อหกล้อแล่นมาได้นะพี่น้องเนาะก็เลย นะครับ หกล้อแล่นมาได้ก็เลยมา ทำงานดึง slope เกา slope สักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นอนแดดก็ฮ้อนพี่น้องฝนก็ตก เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งขนาดนะครับ ตกแห้งแบบว่าแห้ง แห้งแล้วก็ แห้งบ่ดนนะครับพอถึงชั่วโมงนะครับ เมื่อคืนนี่ครับ แดดก็ฮ้อน บรรยากาศริมบึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด พิษณุโลกนะครับ เป็นงานอยู่ที่ สี่กิโลนะครับ สี่ห้ากิโลพี่น้องนะ แต่ว่าลูกพี่ก็เร่งเฝ้าให้มันฮอด ให้ทันฝนนะครับ ทักทายพี่น้องเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องปอยสุขุสุขคนที่รักแพงนะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายที่เข้ามารับเบิ่งรับชมกันนะครับ ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจแล้วกันนะครับ หนุ่มกาศก้องแดนภูไทคนโก้สตูดิโอบ้านทานะครับมีแต่สิโก้ไปนาหาเงินใส่อยู่ซุมือนะครับพี่น้อง ทั้งหมดสามสั้นนะพี่น้องเนาะหนึ่งสองสามนะครับ โอ้ขาขนาดนะครับ แดดก็บ่แดดเด้พี่น้องเอ้ยแดดแป๊บเดียวเนี่ย แดดแล้วก็ ครึ้มนะครับ ทำท่าเหมือนคือจังฝนสิตกนะพี่น้องเนาะ มีปลาด้วยเนี่ยครับพี่น้องเอ้ยอย่าว่าผมมีปลาเด้อมีปลาเด้อครับ ปลาเขาได้ปลาสโนนะครับปลาสโนโตใหญ่นะครับ เพราะว่า หน้างานของเขานี่ต้อง สูบน้ำออกเลยพี่น้องเนาะสูบน้ำออก สูบน้ำออกแล้วก็ แล้วเราจะเห็นหน้างานนะพี่น้องเนาะ ว่าออกไปเลยนะครับสัมภเรเฮเฮระนะครับ สงสัยเบิดมือแล้วครับมือนี้ครับ เดี๋ยวก็แดดแล้วก็ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมฆเต็มนะครับมื้อนี้ครับ อากาศค่อนข้างที่จะบ่ค่อยดีปานใดนะพี่น้องเนาะ
มันมันเยอะเกินนะใส่รถไหมอะ ใส่มาเยอะเลย ได้ครับลูกพี่ ข้างตรงไม่มีเลยน่าจะขาดว่ะ
คลิปนี้อำลาพระเจ้าพี่น้องไปสุขุสุขคนให้รังแพ้นะครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขาว่ารับเบิ่งรับชมจนจบกันนะครับคลิปนี้อำลาพระเจ้าพี่น้องไปสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ